สวัสดีครับผมเจอกันในคลิปที่2นะครับคลิปนี้ก็จะเป็นฮานอยโค้งสุดท้ายนะครับเป็นแนวทางเลขเด่นตารางนะครับงวดประจำวันที่ 23 สิงหาคม 2566 นะครับคลิปนี้มัดรวม4นอยนะครับผมเมื่อวานนี้ของเรานะครับ ในโค้งสุดท้าย ก็ถือว่ามานะครับพี่ถือมานะครับ เกือบหลุดนะครับผมเมื่อวานนี้ ผมให้ 5 กับ 8 ไปนะครับวิ่งรุ่นที่ 8เฉพาะกิจนะครับ993 กับ 42 นะครับของเราไม่มีนะครับเลขตารางก็ไม่มีนะครับส่วนรอบพิเศษ 629 กับ 78 นะครับ 629 กับ 78 ของเราก็ 78 87 ไม่มีนะครับใครวิ่งรูดที่ 8 นะครับรอบนี้เข้าไปที่ 78 สายรูดมานะครับ ส่วนรอบปกติ 279 กับ 29 นะครับของเราก็ไม่มีนะครับในตารางเนี่ยขาดเลข 2 กับเลข 7 นะครับทั้งนั้นได้เฮนะครับผม ส่วนรอบ VIP นะครับ654 กับ 15 นะครับ เนาะมาแล้วพระเอกของเรานะครับถ้าเกิดใครเอา 5 ไปวิ่งไปรูดนะครับพี่ เด้งบนล่างนะครับสลับสายวิ่งสายรูดนะครับผม ส่วนสายเจาะมา 1 คู่นะครับ5115 นะครับ ก็ยินดีกับพี่ๆท่านใดที่มีโชคด้วยนะครับสลับแนวทางเมื่อวานนี้ในรอบสุดท้าย ส่วนของวันนี้นะครับก่อนไปรับชมนะครับก็ ฝากคำเตือนพี่ๆทุกครั้งนะครับเดี๋ยวแนวทางตัวเลขนะครับทำจากสูตรคำนวณนะครับโปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมนะครับพี่ๆชื่นชอบในรอบไหนแล้วค่อยตามนะครับ สำหรับเพื่อนๆพี่ๆสมาชิกนะครับที่เพิ่งเข้ามานะครับเพื่อนใหม่ยังไม่มีบ้านเสี่ยงโชคท่านใดสนใจไปที่ใต้คลิปใต้คอมเมนต์นะครับก็จะเจอบ้านน้ำเต้าทองนะครับเข้าไปทักทายสอบถามแอดมินได้นะครับ วันนี้มาดูกันนะครับเลขตาราง วันนี้ก็จะมีในที่เลข 2 เลข 5 เลข 4 เลข 8 เลข 3 เลข 7 นะครับผม4 8 2 3 5 7 นะครับ ตัวเด่นของเราในโค้งสุดท้ายก็จะเป็นในที่สายวิ่งผมให้วิ่งไปที่เลข 8 สายรูดให้ไปที่เลข 3 นะครับ ให้ไปที่เลข 3 นะครับผมก็จะเป็นในที่ 32 34 35 37 82 84 85 87 นะครับผม3ตัวนะครับ3ตัวผมให้ไปที่ 835 387นะครับผม เมื่อวานนี้ก็ออก8.87เนาะวันนี้ก็ไม่แน่นะครับ ฮานอยเขาก็ไปได้ตลอดอยู่แล้วนะครับผมแปลกๆ ตัวเน้นนะครับ35 87 34 85นะครับผมก็จะประมาณนี้นะครับพี่ๆสลับฮานอยโค้งสุดท้ายแนวทางเลขเด่นตารางนะครับชื่นชอบยังไงแล้วค่อยตามนะครับวันนี้ขอให้มาเด้งๆปังๆนะครับในทุกรอบก็แล้วกันนะครับคลิปนี้กราบสวัสดีครับ